สวัสดีค่ะดรหมอแพมนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ plus condo ค่ะที่นี่นะคะตั้งอยู่ใจกลางเมืองโคราชเลยค่ะห่างจากเดอะมอลล์เพียง500เมตรแล้วก็ห่างจากห้างเทอร์มินอลเพียง500เมตรเองค่ะแล้วด้านหน้านะคะก็คือติดกับถนนมิตรภาพซึ่งเป็นถนนใหญ่ค่ะตามมาเลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องตัวอย่างห้องขนาด27ตารางเมตรนะคะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะนั่งได้ประมาณ1-2คนเลยค่ะ ตับเลยดีกว่าส่วนฝั่งนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตั้งทีวีได้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีชั้นวางของมาให้ด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะสามารถเก็บของพวกดีวีดีหรือว่าเป็นซีดีหรือว่ารีโมทอะไรที่เก็บได้หมดเลยนะคะ,ะด้านนี้ค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะลิ้นชักเก็บของลิ้นชักเก็บเครื่องสําอาง ด้านบนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บของได้เหมือนกันหรือว่าจะวางกรองรูปตกแต่งสวยงามแบบนี้ก็ได้นะคะเรามาดูห้องนอนกันค่ะโอ้อันนี้นะคะเขามีฉากกั้นให้เราด้วยจะเป็นประตูกระจกนะคะเชื่อมระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอนนะคะอ,อันนี้เราก็อยู่ที่ชั้น23นะคะขนาดเตียงนอนนะคะ5ฟุตนะคะอยนมสบายย้ายมาอยู่ที่นี่เลยแล้วกันเนาะส่วนด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นขวดเตียงนะคะที่เขาให้มา ที่เก็บของตรงหัวเตียงให้ด้วยนะคะสว่วนทางด้านปลายเตียงนะคะเราสามารถที่จะติดตั้งทีวีได้นะคะสมมติว่าคนที่แบบอยากจะนอนดูทีวีก็สามารถนอนดูทีวีตรงนี้ได้เลยและส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าั่งนี้เลยะคะ่ะอยู่ที่บริเวณปลายเตียงนะคะ <S <S พอเปิดมาปุ๊บไฟก็จะติดอัตโนมัตินะคะ จะมีไม้ไอตัวราวแขวนให้แล้วก็จะมีราวแขวนเกงด้านล่างนะคะแล้วก็จะมีลิ้นชักเก็บนะคะส่วนด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของนะคะสามารถเก็บของได้ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูอบขัวกันนะคะโอ้ฝั่งนี้เขาก็จะมีซิงค์ล้างมือมาให้นะคะของแฮร์ไฟเล่นะคะแล้วก็สําหรับคนที่อยากจะทําอาหารระกอบอาหารเล็กๆน้อยๆก็นี่เลยค่ะเขามีเตาไฟฟ้ามาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บพวกอุปกรณ์ช้อนซ่อมตะหลิวมีดนะคะอุปกรณ์การทำอาหารแล้วก็จะมีลิ้นชักบานล่ลางให้เก็บของโดยสองซีกเลยนะคะนี้ส่วนด้านบนนะคะก็เราสามารถที่จะตั้งเป็นไมโครเวฟได้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันสามารถมีอื้เที่ที่จะตั้งองเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าตั้งเป็นตู้เย็นได้ส่วนด้านหลังนะคะตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ เดี๋ยวมาลองนั่งกันเลยดีกว่าสำหรับ2ท่านนี้ได้พอดีเลยนะคะไม่ได้ขัดแคบป็นจนเกินไปนะคะด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตู้เก็บของให้ด้วยก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นระเบียงนะคะสักล้างบริเวณนี้ได้นะคะแล้วก็มีบริเวณให้เราตักพาได้ด้วยะคะ่ะห้องน้ำนะคะสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของอเมริกันสแตนดาร์ดนะคะ ที่ฉีดก,กลินให้เราด้วยแกนทิชชู่อยู่ข้างๆจะติดตั้งข้างกับตัวสกปรกครัเลยค่ะอุย้ยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เลยห้องน้ำนะคะของที่นี่นะคะก็ถือว่า,อาขนาดนะคะกำลังดีนะคะพอเข้ามาด้านในแล้วลองใช้ดูแล้วนะคะรู้สึกได้เลยนะคะว่าไม่อึดอัดเลยะคะ่ะแล้วก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะมีแบ่งโซนอ่าบนะะ้ำแล้วก็ซ บอกกับคนที่อยู่คนเดียวนะคะคือทําความสะอาดง่ายมากเลยค่ะสาหรับเฟอร์นิเจอร์ที่นี่นะคะข้อดีเลยนะคะของนี่ก็คือเขาจะใช้เป็นตัวซอกโก็นะคะไม่ว่าจะเป็นชักนะคะหรือว่าตู้ด้านบนนะคะก็จะเป็นตัวซอบเก็เราก็จะได้ของที่ดีกว่านะคะและความรู้สึกฟีลลิ่งในการใช้ก็จะดี ห้องขนาด27ตารางเมตรแบบ fully furnished นะคะก็อยู่ที่177,000บาทนะคะอาจจะเหมาะกับคนที access, ่อาศัยอยู <U> <S ing> ่ง2คนนะคะหรือว่าอย่างเช่นเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะเพื่อสะดวกสบายในการเดินทางนะคะถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสนใจอยากจะซื้อคอนโดนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะดรขีดล่างหมอแพมค่ะหรือว่าจะโทรติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ